แกะกล่องปืนเป่าลมร้อน PUMPKIN เจ เอส สองพัน หน้าตากล่องก็ประมาณนี้ ยี่ห้อนี้คือยี่ห้อ PUMPKIN รุ่น เจ เอส สองพัน ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ คุณสมบัติทั่วไปก็มีมอเตอร์กำลังไฟสูงสุด สองพัน วัตต์ แล้วก็มีชุดทำความร้อนทำจากขดลวด แล้วก็ดีไซน์นี่สามารถตั้งได้ มีระบบป้องกัน overheat แล้วก็สามารถปรับระดับความร้อน ห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ องศา ที่ซื้อมาเนี่ย เอาไว้สำหรับงานติดสติกเกอร์ ก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งาน อ่านสรรพคุณกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องดีกว่า มีอะไรบ้าง อันนี้อย่างที่เขาบอกกันมั้ง มีสามารถปรับแรงลมได้ เก้า ระดับ โอ้โห เยอะเชียว ดูจากฉลากข้างกล่องแล้วเนี่ย อันนี้ก็คุณสมบัติทั่วไปที่ได้กล่าวไปแล้ว นี่ด้านบนก็เป็นแสดงการเปิดปิดสวิตช์ซึ่งมี สอง ระดับ มือจับที่เป็นยาง และอันนี้ก็เป็นตัวหมุนปรับระดับของความร้อน ที่ปรับได้ถึง เก้า ระดับเนี่ย โอ้โห เยอะ อันนี้ก็คุณสมบัติทั่วไปของบริษัทผู้จัดจำหน่าย ยี่ห้อ PUMPKIN ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะ จริงๆแล้วเพิ่งมาคุ้นหูช่วงหลัง อันนี้จะเป็นแบรนด์ไทยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ แต่คงจะผลิตที่จีนบ้างเนี่ย เพราะมีภาษาจีนด้วย นะ เปิดดูกล่องข้างในสิ มีอะไรบ้าง แท้แดน เปิดมาในกล่องก็ไม่มีอะไรเลยนอกจาก <laughs> ตัวไดร้อน โอ้ ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่กว่าที่คิดฮะ ของเดิมที่ใช้นี่ตัวเล็กกว่านี้มาก นี่ ก็ PUMPKIN สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ สองพัน วัตต์ พลาสติกที่นำมาใช้ก็ดูแข็งแรงดีนะ น่าจะทนทานอยู่ แล้วก็จับกระชับมือ ตัวค่อนข้างใหญ่เชียว อันนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิด มีสองระดับคือเลขหนึ่งกับเลขสอง ไม่ใช่สิ หนึ่งขีดกับสองขีด ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวปรับอุณหภูมิ ก็มีถึงเก้าระดับ นะ ถัดจาก ตัวไดร้อนแล้ว ข้างในก็มีคู่มือ และนี่คืออะไร มีตัวลงทะเบียนรับประกันออนไลน์แต่สินค้าไม่มีประกันนะ ถ้าใครจะซื้อก็ลองพิจารณาจุดด้อยข้อนี้ด้วย เพราะว่าบางยี่ห้อประกันถึงสองปี เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งาน พิมพ์มาสีสีสวยงาม แต่ด้านในพิมพ์ขาวดำ ก็มี ข้อมูลเป็นภาษาไทยด้วย โอ้อ่านได้เลยงานนี้ มี ภาษาอังกฤษให้ด้วย แล้วก็ด้านหลัง ก็เป็นโอ้โหตายแล้ว มีกราฟิกแยกชิ้นชิ้นส่วน ของตัวไดร้อนมาให้ดูด้วย โอ้สุดยอด ในโรงงานมาเอง ส่วนอันนี้ก็ เป็น part number อ๋อ นี่สำหรับไว้เบิกอะไรหรือเปล่าเนี่ย มี part number ชี้แจงเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นข้อมูลของการติดต่อ การบริการหลังการขาย ส่วนในคู่มือนี่มีรายละเอียด ต่างๆ วิธีการใช้ โน่นนี่นั่น อันนี้ก็ไปศึกษากันนะ นี่ มันสามารถใช้สำหรับงาน ต่างๆ โดยมี หัวเป่าของมันแยกต่างหาก แต่ในชุดนี้มันไม่มีมาให้นะ มันมีเฉพาะไดร้อนอย่างเดียว อันนี้คงเป็น option ต้องซื้อเพิ่ม โอเค อันนี้เราไปศึกษากันเองได้ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องทดลองใช้กันดู อ่ะ ต่อไปจะเป็นการ ทดลองเปิดเครื่องกันใช้งานดูนะ สายก็พันกัน อันนี้ลักษณะเครื่อง สังเกตได้ว่าตัวค่อนข้างใหญ่เชียวละ ดูเป็นมืออาชีพดีเหลือเกิน อันนี้ก็บอกว่าตั้งได้ก็คือตูดมันจะเรียบ มันก็เลยสามารถตั้งได้ เราก็สามารถทำงานโดยเอาวัตถุที่เราจะ เป่าไฟอะไรอย่างนี้ท่อเทอ วางไว้ด้านบนได้ เปิดเครื่อง ตอนแรกสวิตช์จะเป็นเลขศูนย์ เราก็เลือกไปเบอร์หนึ่ง หนึ่งขีด โอ้โห เบอร์หนึ่งก็แรงนะเนี่ย เบอร์สอง โอ้โห เบอร์สองแรงมาก ร้อนเลยล่ะ อ่า สมมติ อันนี้ตั้งไว้ที่เบอร์หนึ่ง อันนี้เครื่องต้องมีการวอร์มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูสักพัก อันนี้เบอร์สองก็จะไม่ค่อยร้อนมาก เบอร์ห้าก็ร้อนขึ้นมาอีกหน่อย เบอร์เก้าอูเบอร์เก้าร้อนเลย <coughs> ร้อนมาก เบอร์สามดิ อืม เครื่องไม่ต้องมีการวอร์มเลยครับ เนี่ย เปิดมาก็ความร้อนคงที่เลย เบอร์สองนี่โอ้โหร้อนมาก โอเค ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ สำหรับการใช้งานจริงๆก็ ลองซื้อไปใช้งานกันดูได้ แต่คุณภาพ สิบเต็มสิบครับ วัสดุอุปกรณ์นี่ค่อนข้างแข็งแรงเลย แล้วก็ ร้อนเร็ว เปิดปุ๊บร้อนปั๊บ อันนี้ไม่ต้องวอร์มเลย ข้อดีก็ สามารถปรับอุณหภูมิได้ เก้า ระดับ สามารถปรับความแรงได้สองระดับ สำหรับระดับหนึ่งนี่ก็โอ้ร้อนแล้วนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะหาซื้อไดร์ร้อนไปใช้งานยี่ห้อ Pumpkin เจ เอส สองพัน ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีอีกยี่ห้อหนึ่ง ก็พิจารณาไปใช้งานกันได้ครับ
รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ